ว่านมงคลนั้นมีมากมายหลากหลายชนิด แต่มีอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับที่ต้องปลูกคู่กันเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ อันดับแรกนะครับ ที่คนสมัยก่อนมักจะนิยมปลูกคู่กันนะครับถ้ามีชนิดใดชนิดหนึ่งก็ต้องหาชนิดอีกชนิดหนึ่งนะครับมาปลูกคู่กันนะครับเพื่อเสริมอำนาจบารมีนะครับถ้าเป็นคนทำมาค้าขายก็จะช่วยให้ดึงดูดลูกค้าเข้าร้านดีนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับชักนำเงินทองนะครับโชคลาภเข้าหาตัวผู้ปลูกผู้เลี้ยงนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมวันนี้ก็มายกตัวอย่างนะครับว่านทั้ง5ชนิดนะครับเอามาชนิดแรกกันเลยดีกว่านะครับ ชนิดแรกนะครับขึ้นชื่อว่านะครับเป็นเมตตามหานิยมนะครับมหาเสน่ห์ นะครับนั่นก็คือว่านเสน่ห์จันแดงนะครับและก็เสน่ห์จันขาวนะครับถ้ามีเสน่ห์จันแดงต้องปลูกคู่กับเสน่ห์จันขาวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับปลูกไว้หน้าร้านค้าร้านขายก็ชักนำเงินทองชักนำสิ่งดีๆเข้าหาตัวผู้ปลูกผู้เลี้ยงนะครับว่านทั้งสองชนิดนี้นะครับนะฮะ จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะครับถ้ามีจันแดงต้องมีจันขาวนะครับถ้ามีจันขาวก็ต้องมีจันแดงนะครับนิยมปลูกคู่กันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับจะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ชนิดแรกผ่านไปนะครับมาดูชนิดที่2นะครับ หลายคนนะครับ ต้องบอกว่านะครับ เป็นว่านชนิดเดียวนะครับที่ต้องปลูกนะครับ คู่กันนะครับนั่นก็คือว่านลูกไก่ทองนะครับว่านลูกไก่ทองเนี่ยนะฮะถ้าเลี้ยงตัวเดียวนะครับ นะฮะก็จะนะครับนำพาโชคลาภนะครับถ้าเลี้ยง2ตัวนะครับคู่กันเมื่อไหร่นะครับนะฮะก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับชักนำเงินทองดูดเงินดูดทองนะครับเข้าหาตัวผู้ปลูกผู้เลี้ยงนะครับเป็นเมตตามหานิยมนะครับเสริมอำนาจบารมีทางโชคลาภค้าขายดียิ่งนักนะครับนี่นะฮะ ว่านลูกไก่ทองนะครับจะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้นะครับถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับก็นะครับสามารถนะครับบูชาไปเลี้ยงเพิ่มนะครับนะฮะต้องให้เป็น2ตัวนะครับจะปลูกในกระถางเดียวกันก็ได้นะครับหรือจะปลูกแยกกันก็ได้นะครับขอให้มีนะครับ2ตัวนะครับนะฮะเชื่อว่านะครับเป็นว่านกายสิทธิ์นะครับถ้าปลูกเดี่ยวนะครับก็เน้นทางโชคลาภนะครับถ้าปลูกคู่ก็จะเน้นทางอำนาจวาสนาบารมีนะครับเสริมอำนาจเงินทองดียิ่งนักนะครับดูดเงินดูดทองนะครับอันนี้ก็เป็นชนิดที่2แล้วนะครับ มาดูชนิดที่3นะครับชนิดที่3ต้องบอกว่านะครับเป็นว่านเก่าแก่โบราณหายากอีกหนึ่งชนิดนะครับถ้ามี ตัวผู้ก็ต้องมีตัวเมียนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับชนิดที่3นะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับมาถ่ายตอนกลางวันนะครับ ชนิดที่3นั่นก็คือนะครับนี่เลยนะครับว่านสาวหลงนะครับว่านสาวหลงนี่มีทั้งชนิดตัวผู้และตัวเมียนะครับนะฮะตัวเมียจะลำต้นเขียวนะครับส่วนตัวผู้จะลำต้นแดงนะครับนะครับ ว่าน2ชนิดนี้นะครับถ้าใครมีปลูกไว้เป็นคู่นะครับก็จะเสริมความเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับจะเป็นยอดเสน่ห์นะครับแห่งหมู่บ้านนั้นๆนะครับว่านสาวหลงถือเป็นว่านพุทธคุณชั้นหนึ่งนะครับทางสายเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับหากปลูกตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็จะเน้นทางมหาเสน่ห์นะครับหากปลูกคู่กันเมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลมหามงคลนะครับแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับร้านค้าร้านขายก็จะทำมาค้าขายดีนะครับเสริมดวงเสน่ห์นะครับให้ ตัวเองนะครับ ไปใน ที่แห่งไหนนะครับก็ดึงดูดผู้คนนะครับให้หลงไหลนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับว่านสาวหลงนะครับกลิ่นหอมมากนะครับอันนี้คือชนิดที่3แล้วนะครับ ไปดูนะครับ อันที่4กันเลยดีกว่านะครับอันที่4นะครับ เขาบอกว่านะครับชนิดที่4เนี่ยขึ้นชื่อว่านะครับ เป็นนะครับว่านมหาเสน่ห์อีกหนึ่งชนิด นะครับที่นะครับไม่ควรปลูก ตัวเดียวอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือว่านมหาเสน่ห์ดอกทองนะครับ ในตระกูลว่านดอกทองนั้นก็มีหลากหลายชนิดนะครับนี่นะฮะ เสน่ห์ดอกทองนะครับเสน่ห์ดอกทองเนี่ยนะฮะตัวนี้จะไม่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับจะเป็นว่านทางเดี่ยวเลยนะครับก็นะฮะเป็นรวมๆกันนะครับถ้าเป็นนะครับบางสำนักครูบาอาจารย์นะครับก็เปรียบนะฮะต้นแดงต้นเขียวนะครับแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับว่านชนิดนี้นะครับนะฮะ เขาบอกว่านะครับ การที่จะเลี้ยงให้เกิดความเป็นมหาเสน่ห์หรือเป็นมหามงคลนั้นนะครับต้องมีต้นเขียวต้นแดงอยู่ด้วยกันนะครับนะฮะนี่นะฮะ นี่คือต้นเขียวนะครับนี่คือต้นแดงนะครับเห็นไหมครับนะฮะมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับถ้านะครับปลูกว่านนี้มีแต่ต้นแดงหรือต้นเขียวนะครับต้องหามานะครับให้ครบนะครับเพื่อเสริมอำนาจทางมหาเสน่ห์นะครับนอกจากจะทางมหาเสน่ห์แล้วนะครับ ยังเป็นเมตตามหานิยมนะครับปลูกนะครับเพื่อให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดูนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับเป็นว่านมหาเสน่ห์นะครับที่ควรปลูกคู่กัน นะครับ มาอันดับที่5นะครับอันดับที่5ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของเราวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับ ว่านชนิดนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ป่าอาถรรพ์นะครับทางเมตตามหานิยม นะครับ ตัวนี้นะครับหลายคนคงรู้จักกันดีนะครับเคยได้ยินชื่อนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เครือเถาวัลย์หลงนะครับหรือเถาวัลย์หลงนั่นเองนะครับเถาวัลย์หลงนี่เป็นพืชไม้ป่าอาถรรพ์ที่ไม่ควรเลี้ยงเดี่ยวนะครับถ้ามีตัวใดตัวหนึ่ง นะครับต้องหาคู่ให้เขานะครับมันจะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับใบสีเงินสีทองนะครับและก็ดอกสีม่วงสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับต้องปลูกคู่กันเท่านั้นนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลมหามงคลนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยวันนี้นะครับเถาวัลย์หลงนะครับกำลังงอกงามนะครับ ตอนนี้กำลังสวยงามนะครับตัดกิ่งชำไว้นะครับผมนะฮะเถาวัลย์หลงนะครับ ส่วนใครสนใจอยากได้ว่านมงคลไปปลูกไปเลี้ยงไปบูชานะครับเพื่อเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะครับทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายดี ให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดูเมตตาสงสารนะครับ เสริมอำนาจการเงินการงานนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมแทนคุณว่านไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ